บอสณวัฒน์ ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ MUT 180 ล้านบาทนะครับแต่ซื้อตัววีนา180 ล้านนะครับซื้อลิขสิทธิ์5 ปีเนี่ย ได้วีนาคนเดียวโคตรคุ้มเลยส่วน115 ล้านเนี่ยที่ได้สปอนเซอร์มาคือกำไรแล้วเพราะว่าอันนี้คือค่าตัววีนาไอ้ส่วนไอ้ลิขสิทธิ์ MUT เนี่ยก็จะยิ่งกำไรเข้าไปอีกนะคือแค่100ได้วีนามาคนเดียวเนี่ยคือคุ้มไปแล้ว180 ล้าน นะครับวีนาทำอะไรให้บ้างคือยอดขายอาจจะตอนนี้4 ล้านถูกไหม แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวแคมเปญ10 ล้านก็แตก นะครับแต่ วีนามากกว่านั้นครับอันดับแรกช่วยยกระดับแบรนด์ คุณเห็นไหม วีนา แต่ผมก็เข้าๆออกนะแต่ค่อนข้างจะดูอะ คือเสียเวลาไปทั้งวันนะครับเสียตังค์อีกต่างหากนะครับ ลองชิมโมจิมังกรทองนะครับแต่โอเคไอ้นั้นไม่ได้ซีเรียสนะเสียเวลานะก็คือมันก็มีความสุขแต่ที่กำลังจะบอกก็คือว่า แต่ผมก็ต้องออกไปทำนู่นทำนี่อย่างอื่นนะกลับมาดูแป๊บหนึ่งเอ้าเดินแล้วนะบอกครบ700,000จะเดินใช่ไหมครับเดินแล้วก็มาเขย่า อะไรนะเขย่า น้ำพริกบอสใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าวีนาทำให้ทุกอย่างมันสินค้ามันยกระดับเลยนะ คือก่อนหน้านี้ก็มีคนพูดถึงเรื่องอะไรนะ มะม่วงเนี่ยมหาชนกใช่ไหมมะม่วงอ่ะเอ๊ะมะม่วงของพี่ปอนใช่ไหมพี่ปอนเนี่ยจ่ายค่าโฆษณามาเลยคือ <laughs> นี่พูดเล่นนะแต่พี่ปอนนี่ก็ช่วยวีนาคือทุกอย่างเหมือนเข้าทางวีนาหมดมาบอกว่าอะไรนะจะแกล้งวีนาปุ๊บ เหมือนพูดเล่นแล้วขำๆจบไปแต่กลายเป็นว่า กระตุ้นให้วีนาต้องขายของพี่ปอนเพิ่มเขาก็ได้ยอดเพิ่มถูกไหม แต่กลายเป็นทุกอย่างเข้าทางนะ คือวีนาเนี่ยคือที่ผมบอกเลยว่าเวลาคนจ้างพรีเซนเตอร์เนี่ย เขาไม่ได้ต้องการยอดขายอย่างเดียวนะ เขาต้องการเอาคลิปไปแชร์ต่อไงเขาต้องการให้ยกระดับสินค้าและวีนาเนี่ยโหโฆษณา กระเป๋าของแม่แอนเลอเลิศเลยนะซึ่งผมว่ามันก็ดูดีขึ้นจริงๆนะแรกๆก็ดูสวยนะถึงแม่ผมจะบอกว่านู่นนี่นั่นเงี้ยแต่อย่ามาฟ้องแม่ผมนะอันนี้สุดท้ายพูดในเชิงดีพอมีวีนาพอโฆษณาเอ้ยกระเป๋ามันน่าใช้เลยนะ คือแบบอะไรเนี่ยทำอะไรมันดูดีไปหมดเลยนะแน่นอนบอสเขาคัดของดีมาอะ ถ้ามะม่วงเยลกัมมี่เนี่ยมันไม่ใช้มะม่วงมหาชนกอะไรเนี่ย ใช่ไหมครับวีนาก็คงโฆษณาไม่ได้ผมได้ยินคนอื่นโฆษณาก่อนหน้านี้แล้วแต่มันไม่ได้เน้นย้ำไม่ได้ขยี้ไงแล้ววีนาทำแล้วสวยเลยแบบทำขยี้แบบมะม่วงคือเธอทำดีมากจริงๆอ่ะ บอสสามารถใช้งานวีนาแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าใช้เยอะไงเดี๋ยวจะโดนหาว่าลำเอียงนะ แต่จริงๆใช้ได้เลยตามสไตล์บอสเอามาใช้งานเลยให้โฆษณา เยลลี่กัมมี่เลยนะ คือทำเป็นคลิปอะแล้วโฆษณาคือ MGI Shop ใช่ไหมน้องๆจะตกงานไหมเห็นมีโฆษณาโมจิมังกรทองนะให้วีนามาโฆษณาเลย นะครับ แล้วเขาเอาคลิปลงเผลอๆได้เป็นไวรัลขายดีอีก นั่นแหละหรือไม่งั้นเนี่ยนะทำคลิปให้วีนาแต่ปัก MGI Shop แล้วนับเป็นยอด10 ล้าน เข้าใจไหม คือนับเป็นค่าคอมแล้วก็ยอด10 ล้านไปด้วยในตัวนะแต่พอสมมุติว่าครบแล้วก็บอสจะตัดไปเป็นของบอสก็ไม่เป็นไรไง แต่เข้าใจไหมตรงนี้ถือว่าเป็นยอดวีนาแล้วก็ค่าคอมวีนาไป เอาแค่ส่วนนี้ถือว่าแบบได้ประโยชน์ร่วมกันนะ ผมเห็นทำแต่ละอย่างเนี่ยนะ มันสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดเลยนะ น้ำพริกปลาทูเปียกก็ดูน่ากิน คือหมายความว่าแบบมาเช็คใช่ไหมแล้วก็ตอนมาทำอะไรมาแกะมาอะไรแบบนี้มันดูแบบ เทใส่จานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาคือทีมงานเขาก็เก่งเลยนะแต่อันเนี้ยอยากพูดก็คือโฟกัสวีนาเห็นมูลค่าแต่จริงวีนาพร้อม and the team นะครับ นั่นแหละ ลำไยก็ดูน่ากินนะครับเอามาทำใส่แก้วน้ำลำไยอะไรเงี้ย เวลาคนไลฟ์ขายของคนอื่นน่ะเขาก็มีพูดแต่ไม่ลง detail ไม่มีอุปกรณ์พร้อมพังเท่าวีนานะ ตอนแรกผมก็ขู่โอ้โหวีนาพยายามเกินป่ะสุดท้ายก็ได้ยอดล้านเดียวเท่าเดิมก็คือมาถ่ายที่อยุธยาอะไรเงี้ยแต่มันคือการคืนทุ่งนาใช่ไหมทุ่งข้าวมันคือการคืนกำไรให้แฟนคลับ บวกกับมันเป็นป๊อปไงคือพอมันเป็นฉากแปลกๆเนี่ย มันก็ทำเป็นโฆษณาได้นะเข้าใจไหมอันนี้ต้องขอบคุณคุณปอนะผมกำลังเชียร์คุณปอแต่คุณปอไม่สนใจผมเลยแต่เดี๋ยวไม่แน่เขาอาจจะให้ซีเกมดำเนินการคือ จ้างวีนามาไลฟ์แต่ว่าตอนนี้เขายังทำแคมเปญอยู่นะคือผมต้องขอบคุณคุณปอทำให้ผมเข้าใจ กับคุณซีเกมนะ คือหมายถึงว่าเขาพูดถึงการจ้างโฆษณาเนี่ยบางทีสมมุติว่าจ้างมา ผมไม่ไปพูดตัวเลขจริงนะ ไม่ได้จ้างวีนานะจ้างคนอื่น100,000นะสมมุติขายได้ 70,000เนี่ย ขาดทุน 30,000ใช่ไหมต่อให้ขายได้100,000ก็ยังขาดทุนถูกป่ะเพราะว่าอันนี้คือยอดขายแต่ว่ามันต้องมีส่วนที่เขาเป็นต้นทุนสินค้าถูกป่ะแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ซีเรียสมากเพราะแต่ก่อนผมก็สงสัยตั้งนานไงเพราะเขาเอาคลิปไปแชร์ต่อไงและยิ่งถ้าเกิดทำได้อย่างวีนาเนี่ยคลิปมันสามารถเป็นไวรัลได้เลยแล้วมันยกมูลค่าสินค้าไงเอาไปโม้ต่อได้ไง คือสินค้าเวลาเขาเขียนในฉลากอ่ะ มันก็เห็นไงแต่บางทีมันไม่ได้ถูกหยิบยกแล้วมันไม่ได้มีการพูดเพื่อเติมมูลค่าไงให้มันเห็นภาพไง แต่วีนามทำได้ครบเลยไงอันนี้คือขนาดแบบว่าทำขนาดไลน์นะถ้ามีการคิดสคริปต์ที่ดีกว่านี้ แต่แค่นี้ก็คือดีแล้วนะมันยกระดับแบรนด์ไง แล้ววีนาสามารถเป็นตัวแทน MUT ในผบ.นวัฒน์มาโปรโมทให้สาวๆมาด้วย นะเลิกคิดไปเลยว่าพอมีวีนาแล้วคนจะไม่มาประกวดมันอาจจะมีบางส่วนแต่ผมว่า เผลอๆจะแห่เข้ามาเพราะอะไรครับมีไอดอลไง มีแรงบันดาลใจคือพี่วีนาอยากมาสมัครไงต่อให้แพ้พี่วีนามันคือแพ้พี่วีนาไง เข้าใจไหมแพ้กับนางงามจักรวาลน่ะมันไม่เสียหายไงแต่แสงฉ่ำๆเลย คนก็คือคนจะมาพูดแต่วีนาคนเดียวมันก็ไม่ได้ไง มันก็ต้องมาไล่ว่ามีใครมาประกวดบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมยังคิดเลยว่าน้องเลยนะผมมารู้จักน้องเนี่ยอะก็เพราะวีนาชื่อน้องเลยวะเลยลืมแล้วนะอะไร อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ที่เขามาไลฟ์เนี่ย ที่เขามาไลฟ์แบบเผลอๆไลฟ์เป็นคนที่สองมาเขาไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนแต่เสือกขอโทษในใบย่าหรืออะไรชื่อจำยากเลยนะอะไรอะ โอเคโทษทีจำไม่ได้แต่ยังไงจำน้องเขาได้เลยเดี๋ยวไปเปิดดูทีก็จำได้เนี่ยมันคือการยกระดับนะ180 ล้านผมเลยแซวเฮ้ยอันนี้ห้ามไปพูดกันคือพูดแบบขำๆได้แต่อย่าไปลง detail ว่าบอลณวัฒน์น้อย180 ล้านเนี่ยซื้อวีนาคนเดียวคุ้มแล้ว มันชอบมีใน Facebook ไงมันชอบเขียนไง ผมก็จะเขียนใน Facebook นะ แต่ยังเขียนไม่ค่อยเป็นที่มันมีเครื่องหมายถูกกับผิดไง บอสณวัฒน์ ซื้อลิขสิทธิ์ MUT 5 ปี180 ล้านผิด บอสณวัฒน์ซื้อวีนาปวีนา มาช่วยขายของและสร้างแบรนด์จริงๆไม่ต้องหรอกซื้อตัววีนาปวีนา180 ล้านบาทจริงๆ คุ้มโคตรคุ้มเลย นะครับกลับมาเรื่องบอสณวัฒน์เนี่ยผมจะอยากย้ำว่า คุณอย่าไปมองว่าวีนาฉายแสงคนเดียวนะบอสมาช่วยนะแต่บอสไม่ได้เพิกเฉยนะ คือผมก็คิดในใจว่าจะโดนใครว่าลำเอียงแต่ผมว่าใครว่าลำเอียงเนี่ยใจแคบมากบอสมาลดทำส่วนลดให้วีนาเลยเห็นไหม เขาช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคุณอย่าไปคิดว่าคือถ้าเกิดมองลบก็คือคุณอยากให้วีนาขายได้เยอะนี่แต่เข้าใจว่าคนมันเสือนอนกินนะถ้ามันแต่หมายถึงว่าถ้าคนเป็นเสือนอนกินมันก็ไม่สนเนี่ยวีนาขายก็ขายไปไม่ช่วยอะไรไงเนี่ยมาช่วยให้ส่วนลดไงแต่ถ้าช่วยมากน่าเกลียดมันก็ไม่ได้ไงผมว่าเดี๋ยวเลื่อนวันให้อีกแต่วีนาทำได้แบบนี้เลยดีกว่าได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปจัดการตรงนี้ช่างมันบอสเข้ามาเห็นไหมและอย่างที่ผมไม่เคยเห็นบอสคอมเมนต์ในไลฟ์ขายของคนอื่นเยอะนะอย่างมากก็เมนต์เดียว2เมนต์มั้งนี่ 3-4 เมนต์5เมนต์เลยนะ แล้วยังทำส่วนลดให้อีกหน่อยซื้อกันเยอะๆเข้าใจไหมอันนี้คือเขาช่วย นะ ผมบอกเลยว่าแบบเขาช่วยก็คือมันก็ต้องช่วยอย่างมีขอบเขตไม่งั้นแม่งโดนคนอื่นบาดหรือไม่ก็คิดในใจไงถูกไหมแต่ถ้าเกิดพวกคิดในใจผมว่าใจแคบมากนะเป็นผมนะต่อให้ผมเป็นแบบสมมติเจสซี่มาแล้วตอนที่ผมยังไม่เปลี่ยนใจแล้วผมมาเชียร์วีนาไอ้ผมเชียร์เจสซี่อยู่นะผมก็ไม่ตำหนิบอสนะ เป็นใครก็ช่วยนะ น้องอะไรนะน้องสักคนนึงที่ผมยังจำชื่อไม่ได้นะที่อยู่ลาดพร้าว68หรือ48ไม่68ใช่ไหมที่ขายส้มตำอ่ะที่บ้านขายส้มตำแล้วเคยทำเป็นไกด์ทัวร์ที่ภูเก็ตใช่ไหมจำชื่อไม่ได้แต่จำ detail ได้เพราะตั้งใจฟังน้องเขาก็เห็นใจน้องเขานะ แต่น้องเขาอ่ะบอสเขาอาจจะเข้าไปเชียร์แต่เขายังไม่ได้มาแจกส่วนลดไงเพราะมันต้องเหมือนกับว่าต้องเป็นคนที่มีศักยภาพผมเชื่อเลยนะถ้าน้องเขาทำได้สัก300,000ไม่ต้องถึงวีนานะหรือว่านั่นแหละประมาณนั้นแล้วทำต่อเนื่องนะเดี๋ยวบอสก็มาแจกส่วนลดให้เข้าใจป่ะเพราะว่ามันทั่วถึงไงบอสเขาก็ต้องเล็งไว้ว่าไม่งั้นคนก็ต้องมาว่าเขาเขาต้องให้ทั่วถึงไงแต่พอมันยอดน้อยไปแจกมันก็ดูกระไรอยู่ไง ใช่ไหมเราก็ต้องช่วยตัวเองส่วนหนึ่งก่อนไงแต่น้อง happy ไงแล้วเนี่ยเขาฉลาดเขาจะเล็งจังหวัดเดียวกับพี่วีนาเห็นไหมแล้วก็เข้าไปเข้าใจป่ะต่อให้แพ้มันก็สร้างสัมพันธ์แค่ได้ถ่ายรูปแค่อะไรก็แสงเข้ามาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย คือเข้าใจไหมวีนาก็เลยเป็นตัวสร้างมูลค่าให้กับแกนให้กับทุกสิ่งทุกอย่างไง แต่ก็ต้องย้ำคำเดิมนะครับอยู่ในมือบอสณวัฒน์ไงเห็นไหม10 ล้านเนี่ยมันเหมือนได้ประโยชน์ร่วมกันไงและตอนนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมบอสณวัฒน์ต้องบอก10 ล้านมันกระตุ้นความขยันนะรีดเข็นศักยภาพวีนาว่าวีนาต้องทำไงถ้า5 ล้านเนี่ยเดี๋ยวก็บรรลุถึงแล้วเมื่อวานมันก็ไม่มันไง ถูกป่ะเนี่ยแปลว่าบอสแกอ่านเกมขาดงี้นะแกแกล้งภารกิจให้ยากไง คือเขาจะมาให้มันยากเพราะ คือก็เราก็ยังคิดไม่ถึงนะว่าวีนาจะทำได้วันละล้านนะตอนนี้พูดมันดูเหมือนง่ายนะแต่ก็ไม่คิดนะสุดท้ายนี่วันละล้านเนี่ยต่อให้วันนี้ล้านหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลา5 ชั่วโมงผมว่าสุดท้ายวีนาก็ทำได้วันละล้านไง แต่เขาจะว่าถ้ามันทำได้ก็ว่ายากนะแต่มันยังไม่ the best ไง มันแค่ better ถูกป่ะบอสเขาก็ต้อง challenge ให้เป็น the best ไง ถูกป่ะทำไม่ได้ค่อยขยายวันให้ อย่างเงี้ยคือนี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มของบอสณวัฒน์นะ เข้าใจไหมอวยลูกก็ต้องอวยพ่อด้วยนะจริงๆคลิปนี้อยากจะอวยลูกแต่เดี๋ยวไม่อวยพ่อเดี๋ยวพ่อจะงอนไงแต่ขณะเดียวกันก็ต้องอวยจริงๆเพราะมันก็เป็นผลงานพ่อและก็เป็นผลงานของทีมงานจริงๆนะครับ เอาอย่างนี้ผมมองอย่างนี้นะ ผมก็ชอบเชียร์ทีมฟุตบอลนะผมก็มาคิดนะว่า โอ้ได้วีนาก็คุ้มนะเราต้องหา the best นะในทุกวงการเนี่ยนะบอสณวัฒน์เป็น the best นะแต่ถ้าโฟกัสเฉพาะกิจการนางงามตรงส่วนนี้นะ ไม่รวมผู้บริหารนะผู้บริหารก็คือ the best ตรงนั้นแต่ว่าผมเอาง่ายคือบอสณวัฒน์ก็คือเป็น เจ้าของสโมสรฟุตบอลสมมตินะและเลือกคนมาลงเนี่ยวีนาคือกองหน้าตัวทำประตูถูกป่ะ กองกลางก็คือ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กองกลางเนี่ยอาจจะหมายกองหลังเนี่ย ทั้งกองกลางกองหลังนี่ผมไม่รู้จะจัดตำแหน่งไอ้ทีม ที่ support วีนาที่แบบโอ้คอยพูดเลิศมากอะไรเงี้ยบางทียอดอยู่แค่50,000ก็บอกเลิศมากแต่มันกระตุ้นกำลังใจนะแล้วเขาก็พูดเพิ่มมูลค่าหลายๆอย่างนะบางทีแบบเฮ้ยลูกสาวไปทำตามมุกอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็เสริมได้ดีมากเลยนะ ผมยังไม่รู้จะจัดเป็นกองหน้าหรือกองหลังดี นะครับ ไอเอากองหลังนะกันกองหลังนะกันเอาเฉพาะธุรกิจตรงนี้นะที่เป็นแบบว่าเฉพาะรายขายของนี้ส่วนกองกลางคือบอสณวัฒน์คอยเสริมคอยเข้ามาเสริมนะหรือจะมองบอสณวัฒน์เป็นกองหลังก็ได้ไอทีมงานก็เป็นกองกลางนะครับยังไม่นับทีมงานแกนอื่นๆนะที่เขาคอย support เรื่องอื่นๆนะแต่ผมเอาแค่เฉพาะตรงนี้ที่เห็นไง เนี่ยมันเป็นการทำงานที่แบบ work มากๆเลยนะแล้วแบบ โอ้โหแบบแม้แต่ราคาหุ้นมาลงเนี่ยนะแล้วตามหลักผมหลังๆถ้าราคาหุ้นลงเยอะผมไม่กล้าซื้อนะต้องรอแบบเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ตอนนี้ผมก็จะซื้อเพิ่มแต่ไม่เยอะแต่ก็จะเยอะกว่าเดิมนะเพราะเห็นวีนาแล้วมันต้องอดพูดไม่ได้จริงๆนะวันเนี้ยหลังๆอ่ะวันแรกเขา peak สุดถูกไหมวันหลังๆนี่เริ่มเน้นยอดขายเริ่มพูดเรื่องการกดตะกร้าอะไรมากขึ้นแต่เขาก็พยายามไม่พูดเยอะนะแต่มันก็ยังมีจุดแฝงไงที่มันเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าตลอดเวลาเพิ่มความมันความสุขความอะไรให้คนดูถึงแม้วันนี้ไลฟ์ติดขัดก็ยังพยายาม มาดูนะจนตอนหลังมีคนมาป่วนไหมผมก็ออกไปก่อนนะ เพื่อมาสั่งข้าวกินนะ แล้วนั่นแหละมันก็ยังจะคือหมายถึงว่าวีนาก็ยังอดที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ได้มันเหมือนเป็นแบบเป็น born to be ของเขานะผมยังเดี๋ยวจะทำคลิปแกล้งอีกอันนึงนะ วีนาจริงไม่ใช่นางงามเป็นแม่ค้าผมจะบอกมันมีคนกังวลไงว่าเดี๋ยวมีวีนาเข้าจักรวาลจะไม่ขายของก็มีคนบอกเจแอนก็อยากจะให้ขายอยู่แล้วแต่ผมบอกเลยว่าธรรมชาติวีนาเลยผมเป็นแม่ค้ามันก็เป็นนางงามอีกจริงๆนางงามก็ใช่แกนะ นางงามอาจจะมองว่าเป็นการขายภาพลักษณ์ของตัวแกไง เข้าใจป่ะแต่ขายสินค้าแกก็ชำนาญแกโคตรชำนาญเลยนะ ไม่อยากใช้คำว่า perfect นะแต่ว่าแบบ ผมเสียดายแทนไม่อยากจะพูดนะแต่ต้องพูดหนึ่งเสียดายแทนแฟนวีนาเลยนะแต่โอเคไม่เป็นไรอันนั้นช่างมันนะแต่ต้องแซวนะ <laughs> ไอเรื่องโยกโยกนี่ผมไม่อยากแซวนะโอเคเดี๋ยวมันจะติดเรทเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ย ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ครบเครื่องไง เผลอๆนะถ้าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นนางงามนะผมว่า born to be แม่ค้ามาเกิดแต่เขาเป็นแม่ค้าที่ยกระดับขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งคือแม่ค้าไม่ใช่อาชีพที่น่ารังเกียจนะครับแต่มันเหมือนกับว่าเขาเป็นแม่ค้าบวกนางงามอ่ะ คือแบบเฮ้ยมันสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าด้วย แล้วผมก็เข้าใจว่าเขาก็ born to be เป็นนางงามเหมือนกันนะเพราะการบุคลิกการอะไรต่างๆเขาก็เป็นนางงาม เข้าใจว่ามันเป็นคู่กันเลยอ่ะ แล้วแบบคือเข้าใจมาว่าแม่ค้าก็มีหลายแม่ค้าแบบ mass ก็มีนะเราไม่ต้องเอ่ยชื่อนะแต่แม่ค้าที่ยกระดับเป็นแบบ brand ambassador ก็มีอยู่ แต่อันเนี้ยผมไม่อยากใช้คำว่ามากกว่า brand ambassador แต่เป็นแม่ค้านางงามมาใช้คำนี้เลยเป็น brand ambassador บวกนางงามใช้อย่างนั้นเลย อธิบายไม่ถูกแต่คุณจะสัมผัสได้ถูกป่ะแต่คุณจะบอกว่าเขาเป็นนางงามที่มาขายของโดยไม่เป็นแม่ค้าไม่ได้นะเขาเป็นแม่ค้านะ คือไม่เกี่ยวกับยอดขายนะแต่มันมีจิตวิญญาณของแม่ค้าผสมไปด้วยไง แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้แบรนด์คำว่าแม่ค้าของบอสณวัฒน์อะ แต่เดิมผมไม่ได้มองเป็นของต่ำนะเพราะคนต้องทำมาหากินนะแต่ตอนเนี้ย พอ แอบไม่แอบปนกัน หรือว่าปนกันเพราะว่าจะเป็นนางงามจักรวาล พอนาอะไรเขาชื่อวีนาปวีนามาปุ๊บเนี่ย การขายของมันกลายดูเป็น ภารกิจที่ศักดิ์สิทธิ์นะภารกิจที่หรูหราขึ้นมาเลยไงถึงมันเป็นหรูหราแบบแม้ก็ตามอ่ะแต่มันก็ดูแบบ มันดูเป็นภารกิจที่น่าทำนะแล้วมันดูดีมากๆเลยไง จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดอวยนะอันนี้แบบผมโสดวิญญาคนนอกที่มองเข้ามานะต่อให้ผมไม่รู้จักวีนามาก่อนนะผมดูวันนี้ผมประทับใจนะ จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย180 ล้านโคตรคุ้มเลย ยังไม่นับไอ้พันล้านที่ผมจะบอกว่าบอสวีนาจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบอสพันล้านนะให้มงสามไปเลยถ้าไม่ให้นี่โคตรเสียดายเลย นะ ใช้คำว่าอะไรอ่ะผมขอพูดอะไรแบบแซ่บๆนะเพราะวีนาเขาชอบเขาไม่ถือหรอก ผมเสียดายแทนแฟนของวีนานะ แต่ ถ้าบอสณวัฒน์ไม่ให้มงสามวีนาผมโคตรเสียดายแฟน ผมโคตรเสียดายเงินรายได้และการยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างที่วีนาจะทำให้หลังมงนะตอนนี้บอสณวัฒน์อาจจะได้กำไรไปแล้วแค่เป็น MUT นะผมเสียดายมากกว่า เสียดายแทนบอสณวัฒน์ที่จะได้ลูกสาว ที่สร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นลูกสาวที่จะมอบความรักได้เต็มที่นะเสียดายยิ่งกว่าแฟนวีนาอีกเดี๋ยวเงินเป็นไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละ <laughs> พูดแบบนี้เพื่อเปรียบเทียบให้มีสีสันนะผมไม่ได้มีเจตนาเลยนะแต่จริงๆนะเสียดายแทนบอสณวัฒน์ต้องมงสามเท่านั้น นะครับต้องมงสามเท่านั้นนะ ที่จะแบบ แล้วผมว่ายังไงเนี่ย พอโหถ้าเป็นมงสามเลยนะเขาจะเลือกผู้ชายเลยนี่จิ้มเลยอยากได้ใครอันนี้พูดแบบขำๆอีกนะแบบวีนาจะเพิ่มมูลค่าจะเลือกใครก็ได้อะนะอันนี้นี่ขอติดแซบนิดนึงนะอ่ะกลับมาเรื่องตรงนี้นะผมไม่อยากไปติดแซบเยอะนะเพราะบางทีผมจะโฟกัสตรงนี้นะแต่พูดเพื่อเพราะผมเห็นแกแซบเนี่ยแกชอบไปพูดอะไรของแกแต่พูดทุกอย่างดีหมดนะวีนาพูดอะไรก็ดีดูดีนะแบรนด์จะยกระดับเผื่อแกจะยกระดับอีกต่างหาก จริงๆแกนเขาดีอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมพูดแล้วมันก็จะดูแย่ คือผมไม่เคยเห็นด้วยแล้วผมแอนตี้แล้วนะวันนี้ลมหายใจผมนะ ก็ยังเป็นแกนนะตอนนี้แอบชอบ MU มากกว่านะชอบมากกว่าแต่ไม่ได้หมายว่าไม่ชอบแกนแล้วหมายถึงว่ารังเกียจแกนไม่รังเกียจนะไม่ได้พูดแบบเสแสร้งนะแกมีคนอย่างกชเบลและจริงๆแกนที่ผมเชียร์ก็ยังยืนยันคำเดิมผมเชียร์พลอยพิษนะ มีมิชงมิเชผมก็ยังนั่นแต่ตอนนี้เพิ่มมาติดวีนาก็เลยมาดูแต่วีนา นะ แต่ยังรักแกเหมือนเดิมนะสรุปเลยก็คือเนี่ยยาวอีกแล้วผมกะจะพูดแค่แบบ9นาที10นาทีก็ยาวอีกนะอ่ะทิ้งท้ายนะจริงๆมีเรื่องเกี่ยวกับวีนาจะพูดต่อนี้แต่โอเคพอแค่นี้ก่อนบอสณวัฒน์จะเสียดายนะถ้าไม่ให้มงสาม นะผมยิ่งเห็นมูลค่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดที่จะเพิ่มมูลค่าวีนาเลย นะ ขอบคุณแฟนคลับนะที่แชร์จนคลิปผมแบบยอดดูเป็นหมื่นแล้วนะแต่แล้วยอดดูใน YouTube ก็เป็น 1,600 1,000 7,000 เท่าไหร่ไม่รู้ว่าก็ได้ตังค์แต่มันได้16 บาทเองนะใน TikTok เขาไม่ตังค์ผมส่งของขวัญให้ผมหน่อยนะแล้วก็ นี่ลืมอีกแล้วคุยเรื่องวีนานี่ลืมขอตังค์ทุกทีเลยแม่งนี่ไม่ได้ด่ากันด่าตัวเองลืมขอตังค์เลย นะโอนเงินสนับสนุนช่องผมในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับในคอมเมนต์ YouTube จะมีเลขบัญชีนะครับแล้วก็Super Thanks ก็ได้นะครับผมโดนหักก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ส่งของขวัญให้ใน TikTok นั้นแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยแชร์คลิปผมใน TikTok นะครับถ้าให้ดีช่วยไปดูใน YouTube นะแต่ตอนนี้ผมแบบลืมเรื่องอะไรต่างๆนะคืออ่ะ TikTok ก็ได้นะเพราะว่าผมก็ happy ที่แบบเฮ้ยคนดูคลิปแล้วก็แชร์แล้วเขาไปแชร์ลงด้อมอีกนะ พันอะไรนะไอคลิปที่บอกว่าพันล้านบาทเนี่ยนะมงสามเนี่ยนะคนชอบมากนะคลิปอื่นๆบางทีก็น้อยใจนะได้ยอดไม่ถึงพันแต่ไม่จริงๆก็ไม่ได้อะไรมากน้อยใจนิดนึงแต่เฉยๆไงเพราะตอนนี้โฟกัสอยู่ที่วีนานะ ชอบโดยส่วนตัวหลังๆเนี่ยแต่ก่อนผมจริงๆผมโฟกัสเรื่องหุ้นถูกไหมแต่ผมมาดูนางงามก็เพราะว่า หุ้นเนี่ยแหละแต่สุดท้ายเลิกคือหุ้นก็ส่วนหุ้นนะผมแยกไปเลยแต่ชอบมงมากกว่าถึงแม้ตอนราคาหุ้นมัน10 บาทผมก็เครียดเรื่องหุ้นแต่ไม่เครียดเรื่องนางงามเลยแต่ที่ ห่างจากนางงามไปช่วงหนึ่งพอไปทำงานหาเงินนะไม่เกี่ยวกับว่าไม่ชอบนางงามนะถ้ามีเวลาจะดูไลฟ์วีนาที่โผล่เพราะจะไปคิดวางแผนหาเงินนะโอ้โทรศัพท์มาแล้วไหนเขามาจะมาส่งของนะเดี๋ยวคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ